สวัสดีครับ บ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผมนะฮะ ตอนนี้เบียร์ก็มาซื้อน้ำนะผมนะทุกคน มาซื้อน้ำที่จะไปทำโรงทานนะครับผม วันพรุ่งนี้นะครับ ก็ได้น้ำ ก็จะมีพี่นัทก็จะซื้อน้ำโค้กกับพี่นูนานะครับ แต่ว่าเบียร์ซื้อน้ำเปล่านะครับ เบียร์เอาน้ำเปล่านะครับ แต่ว่าที่นอนเนี่ยบ่เกี่ยวเด้ ที่นอนเนี่ยของแม่ครูติ๋วนะ อันนี้ซื้อให้แม่ครูติ๋ว จะได้นอนสบายๆนะครับ แต่ว่าของเบียร์ก็มีน้ำเปล่า น้ำเปล่าหกแพ็คนะครับ อันนี้คือเราทำเองนะครับผมนะครับ ไม่มีแบบว่า FC ออกช่วยนะครับ อันนี้คือเงินของเบียร์เองนะครับผมนะ แล้วก็ส่วนโค้กนะครับผม ส่วนน้ำโค้กก็จะเป็นของพี่นุนากับพี่นัทนะครับ โค้กนะครับ อันนี้ก็มาซื้อนะครับ วันนี้มาแบบกะทันหันเลยนะครับผม มาถึงบ้านที่มุกดาหารก็รีบมาออกมาซื้อเลยครับ เพราะว่ากลัวไม่ทันนะครับ เดี๋ยวก็จะจัดใส่รถไว้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาจัดของขึ้นรถกันดีกว่าครับ น้ำของเราเอาไว้นอกหน้าของเรา
เออ น้ำอันนั้น น้ำไปให้แม่อันนั้นก็ได้
นี่คือน้ำที่จะเอาไป
ซื้อน้ำไปอะไรเยอะจังคะ โอ้ บ่ติง บ่ติง ก้มได้บ่ล่ะเพิ่น
ได้ โอ้ มันใหญ่ มันทุกของตลอดเนาะ ทุกตลอดนะ
แฮ่งหมานเท่าใดแฮ่งบรรทุกบ่
ว่าจะไปซื้อของให้ใหม่จะไปมาซื้ออีก ก็เลย
ตอนแรกจะเอายาริสไปใช่ไหมคะ
ก็เลยว่าจะรถเก๋งไปละ ไม่ซื้อว่าได้ไง ผมก็เลยเขาแบบคือว่าเห็นเขาไปซื้อแล้วนะ
อ๋อ
ก็
เพิ่นว่าเพิ่นแอบชิงรถครูติ๋วไปเด้อ ผู้ลางคน
ก็เพิ่นฝากซื้อ ก็ซื้อเพิ่มเลย น้ำโค้กเก้า
แล้วก็น้ำเปล่าหกแพ็ค เราอะชอบเลข 6 นะ มันเป็นถุงเงิน จัดไปเลยบ่ เอาถุงมาคลุมปกไว้เด้อ มื้อแลงเด้อ เอายารีดไปบ่ได้แล้วแบบนี้ <laughs> ขำๆ
ไม่ก็ของฝาก อันนี้ของแถม นี่กับข้าวเย็นเรา อันนี้แถม อะไรนะ
ไว้นั่นละ
ก็จะมีให้ทุกคนครับ
ของไว้ข้างในนะ
เยอะอยู่นะครับ โอเค ก็ครบแล้ว มาก็ มาพรุ่งนี้เตรียมทำบุญด้วยกันนะครับทุกคนนะครับ นะ ก็อันนี้เป็นงานของเราเองนะครับผมนะ โอ้ เมื่อย
เมื่อยนั่นแหละ คำหากะมาแต่บ้านแล้วก็วิ่งมาซื้อของเลย ย่านแมคโคร
โอเค พรุ่งนี้ตื่นตี 4 เดินทางไปทำโรงทานทั้งไก่ทอด ทั้งน้ำ อ่ะ สู้ๆครับ ไป
ไปค่ะ